นี่ เสร็จแล้วครับ แฝดสามแม่ เดี๋ยวมาลอง รอฟังเสียงครับรอฟังเสียงช่างเจ ประกอบเสร็จแล้วครับนี่
นกนกมาเจียมโจรเลยลกนกทุกโจรเลย
ได้ไหม
ได้แล้ว
เอาไว้ข้างหน้าไม่ได้ปะ
ไม่ได้
ไม่ได้เอา
หางไหม ถึงว่าโดนเนาะ
เอาเลยเอาเลย เดี๋ยวจะลองฟังเสียงดูครับว่าตรงนี้จะรั่วไหมครับนี่ ถ้าเพราะตรงนี้เราใช้แบบสวมเอานะครับเดี๋ยวถ้ามันรั่วเราจะเชื่อมเลยครับใช้เชื่อมมาเลย แต่ถ้าไม่รั่วก็ เอาแค่นี้แหละ รัดเอานะครับ
ต้องทาบตรงนี้เลย ทำหูจับ
ทำหูจับน็อตเอานะ
ต้องจับแต่ตรงนั้นไม่อยู่นี่ปลายมันดังตรงนี้
อ๋อจะทำหูจับเอาครับเอา เดี๋ยวฟังเสียงดูก่อนสิ ได้ยังช่าง
แป๊บนึงครับแป๊บนึง
ใจร้อนนะนั่นนี่
ใจร้อนเหรอ
ใจร้อนเลยวัยรุ่นใจร้อนอ่ะ พอ เก็บหมดแล้วครับตรงนี้ก็ทำ หน้าแปลนใหม่แล้วก็ใส่ไปกินแล้วครับน่าจะน่าจะอยู่นะทุกคน เหลือแค่นี่ตรงนี้ก็ ทำเป็นหน้าแปลนเลยครับ จะได้ใช้ยาวๆเลยครับจับหน้าแปลนเอานะครับ ใส่เป็นหน้าแปลนตัวนี้เลย เอางี้บ่ เสียงอะไรปะ
นี่ นี่ เสียงมาจากไหน
นี่ นิดนึงไม่เป็นไรหรอก ช่างมัน เดี๋ยวติดเครื่องดูครับ น้ำ
ลั่นแล้วลั่นแล้ว
ดังดัง ดังไหม
ดัง
เบา
ต้องวนหรอกครับแล้วจะเนี่ย
เป็นไง
ไง เป็นไง
เราเมียมาเสียเงินเลยเว้ย
หรอ ถามว่าเป็นไงนี่คือยังไง เราก็เสียเงินเหรอ
หลอกมาตั้งแต่เช้าเลย
เป็นเราคิวเหรอพี่เราคิว เอา
โอ้มันจะร้อนไหมนี่
เดินมาดับพอดีเลย
จะร้อนอะไรแล้ว
<laughs>
ฟังเสียงกันหน่อยนะครับ
เริ่มตอนนี้ขึ้นธรรมดาเลยสวัสดีครับตอนนี้ห้าสิบ
อ่าสวัสดีค่ะ
เงินตกสองสิบ
ปาดเลยปาดปาดเลยครับงานนี้
ปาดแล้วปาดแล้ว
เอาแล้วโอเค
ปาดเลย
คือไหม
เนี่ยเดี๋ยวไปพาไปขึ้นมอ
เสียงดีไหมลูกพี่
เสียงดีชอบเลย
นี่ ชอบไหม ชอบก็ซื้อเอา
อืม
ล้านหนึ่ง
คือท่อเหรอ
เอาอย่างนั้นนี่จะเชื่อมหรือ
รัดเลย รัดเอา
เล่นมันทุบเลย
รั่วไหม
ไม่โดนไม่โดนปราดเลย
ไม่รั่วก็บีบแน่นๆเลย เดี๋ยวมันรั่วค่อยเชื่อมทีหลัง
นี่ดูตรงนี้เชื่อมเลยเชื่อมเลย
รั่วบ่ ลองยัง
เนี่ยมันออกเลย เออนี่เออด้านในโน้นเชื่อม
เอาเชื่อมแล้ว
เชื่อมเลยจับเข็มขัดไปเลย
เออ เอาเชื่อมเลยเชื่อมเลย ได้เลย
เชื่อมเลยมันจะได้ทีเดียว
เอาเลดวะนี่เอาเลดวะ
ฮะ
เลดวะ
เหล็กเหมือนเดิมเหรอ
เนี่ย
อืม
เออเอาเลดเอาเลด
โอ้ตัดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้วนใช่ไหมนี่
เฮ้ย เสียงดีไหม
ดี
ฮะ
ดี
ใช้ได้ไหม
ได้เสียงยังชอบเลย
ฮะเออ
ต้องไปทำซะหน่อย
เฮ้ยไม่ดีหรอก ใส่เลียงดีแล้วใส่เลียงดีแล้ว
นี่ โอ้ใส่เลี้ยงเบื่อแล้วเนี่ย
เบื่อแล้วใช่ไหม เบื่อแล้ว โอ้ลูกพี่นี่อะไรหรอกนี่
เทอร์โบแปรด
เนี่ยเทอร์โบแบบไหนนี่
บูเปรต
ฮะ
นั่นดิ
ควันเยอะไหม
ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะจัดอีก
อีกไหมเกียวที่ห้าไหมเกียวมันจะหมดแล้วเดี๋ยวลูกพี่เออสี่เกียว
อืม ใช่ อันนี้มันสี่เกลียวแล้วเหรอเปิดหมดเลย
เอาน็อตออกเลยเนาะ
เออ
น็อตทิ้งไปเลย
ใช่
ผมจะมีเงินเติมน้ำมันไหมนี่
อืม
ตอนนี้ก็เอาเลย
เดี๋ยวเบียร์ทุกอย่าง
โอ้ยับเลย แพทแพทเลยครับ
ยังเกม
พี่น้อง
ฮะ
ดวนดวน
ไม่เอาแล้วไม่เอาเลยอีก ซีเบียให้ตัดจะเสร็จแล้ว
พอ
นี่ครับ
ซ้ายก็มีเดี๋ยวลองนี่ดู
ก็ เสร็จแล้วครับ ลงดำดูแล้วโอ้
เจ้ายักษ์ไปนอกออกสองข้าง
มันต้องต่ำหน่อยครับเพราะว่าดำมันได้สูงไม่งั้นเวลายกมันจะติดตรงนี้ครับนี่ มันต้องให้ท่อมันต่ำนะต่ำหน่อย ถ้าอยู่ขนาดนี้นี่พอดีเลย
สั่งมาอันเท่าไหร่
ฮะ สามปลาย
สามพันห้าไหม
ไม่สามปลาย
ดู นับได้อยู่หนึ่งสอง
ก็ฟังว่าสามปลาย สามพันเก้าเก้าสิบ
พันแปด โอ้สามพันเก้าเก้าสิบ
เออ
โอ้ยไม่สี่เนาะไม่สี่เนาะ
ขาดสิบบาท
เก้าสิบบาทถ้าผมโอนให้เพิ่มสี่พันนะ
เออ นะโอ้
เก้า
ได้
เก้าสิบเก้าไว้กัน
สามเก้าเก้าอ่ะ
สามเก้าเก้า
เรียบร้อยครับ
มันไม่รั่วหรอกแต่เรากันไว้
อืม
นี่ก็เบิ้ลตลอดทางนะ
โอ้ น้ำมันคนแทนคนไทยอ่ะ เปิดไฟสีเกลียวด้วย
เดี๋ยวเราไปดันไอโม่ไอ้คูเมืองดูมันควัก
เนี่ยลิ้นเก่าเขาเนี่ย
ไอ้ตรง ไฟแดงขึ้นมาน่ะ
ฝั่งซ้ายนะ ไม่ต้องคันนั้นไม่ถอดต้องของถอดถอดอะไรปลายถอด เบิ้ลดูออกสามรูไหม
เบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อย
เบิ้ลดูออกสามรูไหม
เอ๊ะเอ๊ะ
มันปรับมันสลับตั้งกล้องรอ
ตาดูกล้องรอเบิ้ล รอบเดียว
แต่สองข้างเลย
โอ้ยของข้างนะ
อู้สองข้างยังเท่เลยนี่
นี่เลยนี่เอ้า
แองว่ะ
เท่ไหมเท่ไหม
เท่เท่เอายืนนี่
เท่ไหม
ได้คืบแล้วเจ้าศอก
ยืนยืนนี่มายืนนี่
เท่ไหม
อะไร
ไป
ได้คืบแล้วเจ้าศอกแหม
เดี๋ยวฟังเสียงดูเดี๋ยวฟังเสียงดู เดี๋ยวฟังเสียงสองข้างดูครับ
แต่มันก็สวยนะ
ตั้งยังไงให้มันดู เอ๊ะเลย
เราเคยทำได้
ดังไหม
ดังดี
เนี่ย ก็ประมาณนี้ครับทุกคน ลั่นๆครับ แปดสาม นี่สี่นิ้วครับ บางคนบอกสี่นิ้วไม่ดังครับต้องสามนิ้วแต่ว่าผมชอบไม่เหมือนใครครับ สี่นิ้วไปเลย เนาะลูกพี่เนาะ
เสร็จยังนี่
ฮะเสร็จแล้วปะ
เสร็จยัง ดูป่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเราติดตามคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีครับ